คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงล้อแต่งของรถบรรทุก herpa ครับสำหรับล้อที่อยู่ข้างหน้านี้นะก็จะเป็นล้อที่ทาง herpa ทำออกมาเป็นพิเศษนะครับซึ่งเราก็ต้องทำการซื้อแยกออกมาจากตัวรถนะ ก็จะเป็นล้อโครเมียมซึ่งจะมีดุมสีต่างๆที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำนะวิธีการดูตัวล้อนะครับว่าล้อแต่ละชนิดเนี่ยจะต้องใส่ในเพลาไหนของตัวรถนะครับ เราจะมาเริ่มจากด้านซ้ายมือสุดกันก่อนนะก็จะเป็นล้อโครเมียมดุมแดงนะครับจะเป็นในลักษณะนี้ ล้ออันนี้จะใส่กับล้อหน้าของรถนะครับ สังเกตได้จากยางนะยางนี่จะเป็นยางแบบเดี่ยวนะครับ ลักษณะเนี่ยก็จะคล้ายๆกับหัวลากสแกนเนียเลยนะอันนี้รถคันนี้คือผมได้ใส่ล้อแต่งเข้าไปหมดแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นล้อหน้านะครับวิธีการสังเกตก็คือจะเป็นยางแบบเดี่ยวนะ ต่อมาเลยก็คือล้อต่อมา อันนี้จะเป็นยางแบบคู่นะครับซึ่งแน่นอนจะอยู่ที่ล้อหลังจะอยู่ตำแหน่งล้อหลังนะครับให้เราสังเกตนะลักษณะของเขาเนี่ยจะคล้ายกันเลยนะครับสำหรับ ล้อยางแบบคู่นะก็คือจะเอาไว้ใส่กับเพลาขับของรถหัวลากหรือว่ารถบรรทุกนะครับสำหรับล้ออันนี้ ต่อมาเลย ล้อหางพ่วงนะครับถ้าเกิดเราสังเกตล้อหางพ่วงจะเป็นในลักษณะนี้นะครับตัวล้อหางพ่วงเนี่ยจะมีความคล้ายกับ ล้อแบบคู่นะที่ผมแนะนำไปเพียงแต่ว่าล้อหางพ่วงเนี่ยจะเป็นยางแบบเดี่ยวนะครับแล้วก็จะเป็นยางหน้ากว้างนะ โอเคครับวิธีการเล่นล้อพวกนี้นะมันก็จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำนะ ตัวล้อโครเมียมที่เป็นดุมสีต่างๆพวกนี้ล้อจะสามารถถอดประกอบได้นะครับก็คือสมมุติว่าเราอยากจะได้ล้อโครเมียมที่มีดุมสีแตกต่างกันออกไปเนี่ยเราสามารถถอดสลับแกนดุมได้นะครับก็คือเรา สมมุติเราไปซื้อล้อมือสองมาอย่างเงี้ยครับแล้วก็ตัวสีเนี่ยมันไม่ค่อยจะเข้ากันเท่าไหร่นะเราก็จะสามารถปรับแต่งได้โดยการถอดดุมล้อออกมานะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูสักอันนะ ผมจะยกตัวอย่างอันนี้แล้วกันครับอันนี้จะเป็นล้อโครเมียมดุมสีเทานะวิธีการถอดก็ง่ายๆนะครับผมทำให้ดูนะ วิธีการถอดนะครับให้เรากดเข้าไปนะ กดแบบนี้นะครับใช้นิ้ว2นิ้วเนี่ยล็อกลงไปแล้วก็กด ออกแรงนิดนึงครับ ตัว กระทะล้อก็จะหลุดออกมาจากตัวดุมล้อนะครับดุมล้อสีเทาอันนี้นะ ก็ทำการกดทั้งสองข้างเลย โอเคครับ ก็จะแยกชิ้นส่วนได้มาประมาณนี้นะครับก็คือถอดออกมาได้จากตัวเพลาเลยนะ สำหรับวิธีการกดดุมล้อแบบนี้นะครับข้อควรระวังนะอันนี้ผมแนะนำเลย กระทะล้อจะได้รับความเสียหายได้นะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเรากดแรงเกินไปนะตัวกระทะล้อจะเป็นรอยนะครับแล้วก็ตัวดุมล้อเนี่ยดุมล้ออย่างเช่น ดุมล้อสีเทาอันนี้นะครับที่สวมอยู่กับแกนเหล็กเนี่ยถ้าเรากดแรงไปสมมุติว่ามันแน่นมากตัวแกนจะทะลุได้ทะลุดุมล้อออกมาเลยนะครับซึ่งวิธีการดูเนี่ยว่าล้ออันไหนเนี่ยสามารถถอดประกอบได้ไหมนะให้เราลองทดสอบดูครับ วิธีการทดสอบง่ายๆเลยก็คือเราลองกดที่ตัวล้อนะ กดเข้าไปอย่างเงี้ยครับว่าตัวล้อเนี่ยสามารถขยับเขยื้อนได้ไหม ถ้าตัวล้อสามารถขยับเขยื้อนได้เนี่ยอันนี้โอกาสก็คือมี 50-50 และก็คือตัวล้อก็ไม่ได้แน่นมากเกินไปนะ อันนี้ก็ต้องดูกันในแต่ละล้อไปนะครับเพราะว่าอย่างบางล้อเนี่ยอย่างเช่นเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างที่แน่นๆมาให้ดู อย่างอันนี้นะครับล้อโครเมียมดุมแดงของผมเนี่ย กดแล้วกดไม่ไปเลยนะครับกดแล้วแบบคือเขานิ่งเลยนะอย่างนี้ก็คือมีโอกาสที่จะถอดไม่ออกแล้วก็แกนล้อจะทะลุได้นะครับเมื่อเรากดอย่างวิธีการที่ผมให้ดูเมื่อตะกี้นี้นะก็ถือว่าเป็นอีกเทคนิควิธีการหนึ่งนะครับที่ผมได้ทำการเล่นรถ herpa นะเพราะว่าส่วนมากเนี่ย ล้อแต่งนะครับล้อแต่งที่เป็นโครเมียมแบบนี้เราจะต้องทำการซื้อแยกมานะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยล้อพวกนี้ก็จะถูกติดมากับรถนะครับที่เป็นพวกรุ่น Exclusive Series หรือว่าเป็นรุ่นพิเศษของทาง herpa นะซึ่งถ้าเกิดล้อพวกนี้จะถูกติดมากับรถตั้งแต่โรงงาน herpa เนี่ยตัวรถชุดนั้นๆเนี่ยก็จะมีราคาที่ขยับสูงขึ้นไปนะครับยังไงคลิปนี้ก็ลองเอาไปพิจารณากันดูเนาะสำหรับวิธีการเล่นล้อโครเมียมดุมสีต่างๆของทาง herpa ครับซึ่งผมมองว่าพอเราเอามาใส่กับตัวรถแล้วเนี่ยก็จะเพิ่มความสวยงามของตัวรถได้มากขึ้นเลยครับยังไงคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณผู้ติดตามสวัสดีครับ